สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกันนิกอีกแล้วนะคะ จากที่นะคะนิกลงคลิปไปหลาย ๆ คลิปนะคะ ก็เห็นหลายคนถามเข้ามาว่าถ้าเราอยากไปทำงานที่ออสเตรเลียนะคะ โดยที่เราสมัครงานกับนายจ้างเองอ่าเราจะมีช่องทางไหนบ้างนะคะ วันนี้นะคะนิกก็มีช่องทางแนะนำนะคะในการที่เราจะสมัครงานนะคะ ไปทำงานที่ออสเตรเลียนะคะ ด้วยตนเองนะคะ แบบ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเดี๋ยวนิกจะใส่ลิงก์เว็บไซต์นะคะ ที่จะสมัครงานไว้ด้านล่างนี้นะคะ วันนี้เป็นหนึ่งเว็บไซต์นะคะ ที่นิกจะนำเสนอนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปชมกันเลยค่ะ
เว็บไซต์ที่จะแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือเว็บไซต์ agritalent ดอท คอม นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเลยนะคะ ค่ะนะคะ วันนี้นะคะ นิกก็จะใช้ Google Chrome นะคะ ในการสมัครนะคะ ก็เปิด Google Chrome ขึ้นมาเลยนะคะ เหตุผลที่ใช้ Google Chrome เพราะว่ามัน จะมีแปลภาษาด้วยนะคะ ถ้าตรงไหนเราแปลไม่ได้นะคะ อย่างน้อยเราก็กดแปลภาษาพอให้พอเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ที่นิกขึ้นไว้ให้ในตอนแรกนะคะ แล้วเดี๋ยวนี้จะใส่ลิงก์นะคะ เว็บไซต์เนี้ยนะคะ AgriTalent เนี่ยนะคะ ไว้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะคะ ใต้คลิปนี้ก็สามารถกดลิงก์ไปได้เลยค่ะ เว็บนี้นะคะ เดี๋ยวพิมพ์ได้สองที่เลย พิมพ์ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ตรงหัวแล้วกันนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 นะคะ อะนะคะ จะเห็นว่า ชื่อมันขึ้นมาแล้วแหละ AgriTalent เพราะว่านี่พิมพ์ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวก็พิมพ์ไปพร้อมกันเลยนะคะ G R I นะคะ Agrita นะคะ T A L E N T นะคะ agritalent ดอท คอม นะคะ ก็ใส่ .com นะคะ แล้วก็ .au นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เว็บ AgriTalent นะคะ ก็จะขึ้นรูปไอคอนเขียวๆตรงนี้นะคะ แล้วก็ กด Enter ได้เลยค่ะ ค่ะนะคะ เราก็จะเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะคะ AgriTalent นะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ข้างล่างก็จะมีนะคะให้เราดูนะคะ แล้วเรายังกดนะคะแปลภาษาได้ด้วยนะคะ ถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะก็กดนะคะ แปลภาษานะคะ ได้ด้วยนะคะ รับสมัครผู้ชำนาญการด้านการเกษตรอะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีให้เราดูนะคะ แต่เราจะสนใจตรงด้านบนนะคะ ก็คือจะมีนะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยลิงก์ด่วนนะคะ นายจ้างผู้สมัครนะคะ เดี๋ยวเราจะกดตรงนี้นะคะ ผู้สมัคร แต่ถ้าเราแปลกลับเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็ เอ่อก็จะมีนะคะ link นะคะ employer นะคะ candidate นะคะ เดี๋ยวจะเลือกนะคะ ผู้สมัครหรือ candidate ตรงนี้นะคะ คลิกไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะเข้ามาในหน้านี้นะคะ หน้านี้นะคะ เราก็จะมี search job นะคะ re เอ่อ register นะคะ register นะคะ ก็คือสมัครนะคะ ให้เลือกนะคะ เดี๋ยวลองแปลดูนะคะว่าแปลว่าอะไร ก็คือค้นงานลงทะเบียน แจ้งเตือนงานติดต่อเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าตรงค้นหางานนะคะ ตรงนี้นะคะ ค้นหางานนะคะ ก็เราก็จะเลือกนะคะ search job ก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็คืออ่าตรงนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะ search นะคะ เราจะเลือก อ อ อ หมดเลยก็ได้ งานที่ขึ้นมาเขาก็จะโชว์ด้านนี้นะคะ แล้วก็มีรายละเอียดของงานตรงนี้ เราสนใจตรงไหนเราก็คลิกไปดูรายละเอียดได้นะคะ เดี๋ยวนี้ขอคลิกแปลภาษาไทยแล้วกันนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครที่แบบใช้ภาษาอังกฤษยังไม่คล่องนะคะแบบเราก็แปลดูร่วมกันได้นะคะ แต่ถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษนะคะ ก็ไม่ต้องกดแปลก็ได้นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงหมายถึงงานก็จะมีอุตสาหกรรมงานก็จะมีให้เราดูนะคะ ทั้งเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนื้อวัวทำฟาร์มกัญชาที่ปรึกษาฝ้ายนะคะผลิตภัณฑ์นม สินค้าอุปโภคบริโภค ผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ การผลิตอาหารพืชสวนโรงหมูสัตว์ปีก ตัวแทนจำหน่าย โซลาร์ฟาร์ม จัดเก็บและขนส่งนะคะ ก็คือถ้าเราสนใจตรงไหนเราก็คลิกเลือกไปเฉพาะเลยนะคะ หรือถ้าเรายังไม่ได้ระบุประเภทงานเราก็คลิก all นะคะ อันแรก all ตรงนี้นะคะ หรือ all อันแรกมันจะอยู่ all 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 ทุกอันเลย ประเภทของงานก็จะมีให้เลือกแบบ ประเภทงานก็จะมีถาวรกับไม่ถาวรนะคะ ก็คือไม่เป็นการไม่เป็นทางการนะคะกับถาวรนะคะ แล้วก็สถานที่นะคะ เราก็เลือกรัฐที่เราสนใจที่จะไปทำงานนะคะ แล้วก็รัฐต่างๆนะคะ รัฐที่เราสนใจแล้วก็กดค้นหาเลยนะคะ search เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ กด search ได้เลยนะคะ เนี่ยก็เลือก อ อ อ ไว้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หรือเราจะเลือกหัวข้อด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย บีบอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกนะคะ เดี๋ยวแปลภาษาไว้นะคะ อ่านะคะ อย่างนี้นะคะก็คือผู้ประกอบการเครื่องจักรนะคะ ก็รายชื่อที่ยืดหยุ่นพร้อมเลือกนะคะ เปิดรับหลายตำแหน่งเริ่มทันที เงินเดือนสูงสุดก็คือ สามสิบห้า เหรียญต่อชั่วโมง เราก็สามารถคลิกดูรายละเอียดได้ค่ะ อย่างเนี้ยค่ะ เอ็ม ซี คนขับรถบรรทุกนะคะ สี่สิบ เหรียญต่อชั่วโมง สูงเหมือนกันนะคะเนี่ย เขาก็บอกว่าอยู่ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์นะคะ ก็ดูรายละเอียดได้นะคะ เราสนใจงานไหนก็คลิกดูรายละเอียดนะคะ นะคะ ก็มีให้ดูนะคะ อย่างอันนี้นะคะ ก็ สี่สิบ เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ ขึ้นอยู่กับภาษีขนส่งนะคะ หน้าที่ขนส่ง แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงต่อวันนะคะ ยี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์ เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ สำหรับงานทั่วไปนะคะ ทักษะประสบการณ์เราก็สามารถดูได้ว่าเรามีคุณสมบัติไหม เขาบอกว่าเป็นผู้ประกอบการต้องมีใบอนุญาตนะคะ แล้วก็ประสบการณ์ขับรถนะคะ นี่นะคะ เราก็เข้าไปเลือกดูนะคะ ถ้าเราสนใจเราก็คลิกนะคะ สมัครตรงนี้นะคะ หรือภาษาอังกฤษก็ apply now นะคะ ตรงนี้เราก็คลิกไปนะคะ คลิกขึ้นมาปุ๊บ มันก็จะเป็นข้อมูลที่เราต้องกรอกนะคะ อย่างนี้ first name last name date birth email นะคะ ก็คืออีเมลที่ติดต่อได้นะคะ เวลาที่สมมติว่าเขาตอบกลับมาว่าเขารับเราหรือขอเอกสารเพิ่มนะคะ เราก็หมั่นเช็คเมลดูตรงนี้นะคะ Contact phone นะคะ mobile phone นะคะ Upload resume นะคะ ตรงนี้นะคะ Upload resume นะคะ ก็คือเขียนนะคะ บรรยายนะคะ ความสามารถของเรานะคะ ก็คือเขียนสรรพคุณเรานะคะ ว่าเราสามารถทำงานนี้ได้ ก็คือบรรยายเขียนยังไงที่เขาจะรับเราเข้าทำงานนะคะ เขียนให้ดีที่สุดนะคะ ก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือถ้าเรามีความสามารถเขียนเองได้นะคะ เราก็ไม่ต้องไปจ้างนะคะ ก็คือเขียนเองนะคะ แต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆนะคะ ไม่สามารถเขียนได้เลยนะคะ เพราะว่าภาษาอังกฤษพอแค่ที่จะสนทนาทั่วไปได้นะคะ ไม่สามารถเขียนได้ก็บริษัทของเรานะคะ ก็รับนะคะ เขียนเรซูเม่นะคะ ในราคา สองพัน บาทด้วยนะคะ ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่ ไลน์ ได้เลยนะคะ ก็ทักมาได้เลยนะคะ สองพัน บาทนะคะ รวมทั้ง cover letter ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ รวมกับ resume สองตัวนี้บวกกันในราคา สองพัน บาทนะคะ ก็คือให้ cover letter ด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะลองแปลภาษาให้ดู ก็คืออัปโหลด resume นะคะ แนบจดหมายปะหน้านะคะ เนี่ยนะคะ สองอันนี้นะคะ ถ้าใครแบบว่าทำเองได้ก็ไม่ต้องไปเสียเงินจ้างนะคะ ก็คือทำเองเลยใช้ความสามารถของเราทำเอง แต่ถ้ามันเหนือบ่ากว่าแรงไม่ไหวจริงๆก็ต้องใช้เงินแก้ปัญหานะคะ ของเราก็รับเขียนให้เนาะ ก็คือ resume บวกจดหมายปะหน้านี้นะคะ ก็คือสองอย่างนี้ สองพัน บาทนะคะ ก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ เอกสารอื่นๆนะคะ ก็คือ เอกสารก็คือเขาไม่บังคับ เขาบอกว่าไม่บังคับ อัปโหลดไฟล์ พี ดี เอฟ หรือรูปภาพนะคะ ถ้าเรามีอะไรที่เป็นหลักฐานการทำงาน รูปภาพหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่ถ้าเราส่งไปแล้วนะคะ มันจะช่วยให้เราได้งาน เราก็ส่งไปนะคะ ที่เกี่ยวกับความสามารถของเรานะคะ ถ้าอันไหนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องส่งไปนะคะ เช่นพวกใบขับขี่รูปขับรถอะไรอย่างนี้นะคะ รถบรรทุกอะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะแล้วถ้าเราคลิกเรียบร้อยเราก็ติ๊กนะคะ ฉันได้อ่านและยอมรับข้อกำหนดเงื่อนไข ฉันต้องการได้รับการพิจารณาสำหรับงานอื่นๆ เราก็เลือกไปนะคะ ก็คือ อ่าอย่าลืมช่องนี้นะคะ ช่องนี้นะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะทำงานในออสเตรเลียหรือไม่นะคะ ก็เราก็ดูนะคะว่า เราอยู่ในหัวข้อไหน พลเมืองออสเตรเลีย พลเมืองนิวซีแลนด์ ถิ่นที่อยู่ถาวร ไม่มีนะคะ หรือเราเข้าไปด้วยวีซ่าไหนนะคะ สี่ศูนย์สาม โครงการพนักงานตามฤดูกาล แรงงานแปซิฟิกนะคะ สี่ศูนย์สาม เหมือนกัน สี่หนึ่งเจ็ด นะคะ subclass สี่หนึ่งเจ็ด วีซ่าทำงานวันหยุดหนึ่งปี ก็คือเราก็ดูนะคะว่าเราเอ่ออยู่อยู่ตรงไหนนะคะ ก็คือเราเข้ามาด้วยวีซ่าอะไรนะคะ อาจจะเลือกถ้าเรามา สี่ศูนย์สาม พนักงานตามฤดูกาลเราก็เลือกนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ หัวข้อสุดท้ายตรงนี้นะคะ คุณได้ยินเกี่ยวกับเราว่าอย่างไรนะคะ ก็ก็ดูนะคะว่าเราคุณได้ยินเกี่ยวกับเราว่าอย่างไรนะคะ Facebook Google Gumtree Instagram เพื่อนแนะนำอ้างอิง เอาก็เลือกไปนะคะ เว็บไซต์แรงงานเกษตรอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ก็เลือกไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ กดส่งค่ะ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จริงๆก็ง่ายๆนะคะ แต่ว่าส่วนที่ยากน่าจะอยู่ตรงนี้นะคะ ว่าเราจะได้งานหรือไม่ได้งาน ก็คือเนี่ยค่ะ อัปโหลด resume นะคะ เขียนความสามารถของเราให้ละเอียดที่สุดนะคะ แนบ แล้วก็เอกสารประกอบอื่นๆนะคะ เนี่ยก็กดส่งได้เลยนะคะ แล้วก็เช็คอีเมลด้วยนะคะว่า อีเมลที่ที่เราใช้จริงๆแล้วเราเช็คตลอดเวลา เพราะว่าถ้าเกิดเขาเกิดตอบรับกลับมานะคะ เราก็จะได้เห็นแล้วก็ดำเนินการได้เร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปดูตรงรายละเอียดของงานอื่นๆนะคะ เผื่อสนใจนะคะก็ เอ็ม ซี คนขับรถผู้ประกอบการ เชอรี่นะคะ Cherry Packer นะคะ ก็นี้น่าจะเป็นการแพ็คเชอรี่นะคะ ที่รัฐแทสเมเนียนะคะ เออนี่ได้อัพคลิปว่าแทสเมเนียนะคะ ก็ก็จะเปิดรับคนเข้ารัฐแล้วนะคะแล้วดังนั้นนะคะเนี่ย วันที่เริ่มต้นนะคะ ก็คือ ห้าศูนย์หนึ่งสองศูนย์สองสอง ก็คือวันวันที่ห้าปีหน้านะคะ เขาเขาจะเริ่มต้นใช่ไหม ก็เดี๋ยวเขาจะมีอัตราเดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดอันนี้ Cherry Packer น่าจะเป็นการแพ็คเชอรี่นะคะ อยู่ที่รัฐแทมแทสเมเนียนะคะ ก็อัตราต่อชั่วโมงก็หรืออัตราต่อชิ้นก็นะคะ ก็จำนวนที่เราแพ็คได้นะคะ ขั้นต่ำนะคะ สิบ เหรียญต่อต่อลังนะคะทักษะประสบการณ์ของงานนะคะ คุณต้องมีร่างกายแข็งแรงนะคะ ปราศจากการบาดเจ็บแล้วก็อาการแพ้ใดๆนะคะ มุ่งมั่นตลอดทั้งฤดูกาลนะคะ เพราะว่ามันเป็นงานตามฤดูกาลนะคะ อันนี้อันนี้แปลจาก Google ก็จะภาษาเข้าใจยากนิดนึงนะคะ แล้วก็แปลคร่าวๆก็ประมาณนี้ค่ะ ก็คือเข้าทำงานเป็นทีมได้นะคะอ่ะคุณสมบัติที่เราต้องมีก็คือทำงานหนัก ประสบการณ์เก็บเชอรี่ไม่จำเป็นนะคะ ฟิตร่างกาย ตั้งใจทำงานตรงเวลา มีทัศนคติที่ดีนะคะ ระดับสูงของ ดับเบิลยู เอส เอส หน้าที่อื่นๆตามต้องการนะคะ ถ้าสนใจก็กดสมัครนะคะ ก็คือมีงานให้เลือกหลากหลายนะคะ เราก็เข้าไปดูนะคะ ไม่ใช่มีแค่หน้าหนึ่งนะคะ มีหลายหน้า หน้าสองก็มีนะคะ คือเราก็ไปดูรายละเอียดนะคะ เราก็สามารถสมัครไว้หลายๆที่นะคะ สมัครไว้เลยนะคะ ถ้าเขาตอบรับกลับมานะคะ แล้วก็ถ้านายจ้างฝั่งนั้นนะคะ เขาดำเนินการให้เรา เราก็ จะได้ไปทำงานที่โน่นนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จในการหางานนะคะแล้วก็เจอนายจ้างดีๆนะคะที่เขาดำเนินการให้เรา ทุกอย่างนะคะเราก็จะสบายนะคะ ค่ะนะคะหวังว่านะคะคลิปวันนี้นะคะก็ จะช่วยให้ทุกคนนะคะ หางานได้นะคะก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ
ค่ะนะคะสำหรับนะคะข้อมูลนะคะในวันนี้นะคะนิกหวังว่านะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนนะคะที่ยื่นสมัครงานไปนะคะจะได้รับอีเมลตอบกลับมาว่ารับนะคะรับเข้าทำงานทุกๆคนเลยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณที่รับชมนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ